สวัสดีครับ เป็นครูป้อมนพดลคนแปดริ้ว มา พำนัก ที่วัดเขาประตูชุมพล มา บวชชีพุทธ ปฏิบัติธรรม 7 วัน ก็ตั้งแต่วันที่ 4 ก็ตั้งใจว่าจะสึกก็ วันที่ 12 ตอนเช้า วันนี้ก็จะไปเดินออกกำลังกายสำรวจ แหล่งน้ำที่มาใช้ เลี้ยงชีวิต ของ ผู้คนในวัด เกือบ100ชีวิต ก็มีชื่อว่าบ่อ อรูปพรมก็จะเดินไปตามทาง กันไฟนะครับ ประมาณสักครึ่งกิโล บ่อบนบ่อปู่สวรรค์ ระยะทางประมาณ 2 กิโลเมตร แต่ไม่ทราบว่าจะจำทางได้ไหม เคยขึ้นไปซ่อมท่อไปซ่อมบ่อตั้งแต่เมื่อ 20 กว่าปีที่แล้ว วันนี้ก็ลองดูครับ